หมายสูงพี่น้องผู้ปัญหาเขาตั้งเสียงวันวันไดนก็ตกมาอยู่วันที่เส้าเจ็ดเหือนทวนหนึ่งปีสองเหส้าี่ปีดาวขาสองเฮ้งหนึ่งปักไปสิบเปลี่ยนเหือนกำลองสองคำวันเสาร์วันวันไดนก็เขาขามารบทุกากันเกี่ยวกับองปางตึกซื้ออันเกิดขึ้นในเมืองดาวขาประจันเมื่อเลี้ยวปางตึกตีตั้งสี่เสียงวันซ้ายขาวเฮาเฮียงไว้นับตั้งแต่วันที่เส้าสามเส้าสี่เส้าห้าเส้าหกตึกกันมาเขาเฮียง กวนเมืองไตรไหลปายไหลล,ลูไหลซุมอันปายออกวันยานเวียงกว่าก็มีอําเตียมกว่าโพเสียนนับโพเสียนก็มันไนเปียนอ,นยยอนันอนี้ได้ไม่ใสตอดดนดับ่มีพี่น้องกวนในเมืองแถวปอดของตอบ่ถึงปดจน่เนาะกปางตึกในลูกลามกว่าใหญ่กว้างหือในย้อนเพว่าอันเป็นายผู้นตับซึก PNO PNA เขาปืนเผาทอนโตอ,ออกในลูกซุม NCA เตเต๊สิบยางเข้าปังตึกลรือลำตึกโตกวนปังแปดเจ้าอนาสึกมันอันนั้นก็คุณโอกาสอันเป็นผู้นําในผ่ายพีเอ็นโอพีเอ็นเอเขาคันหผ่ายการเมืองครับย้อนไปจากนั้นอันเป็นคุณโอกาสกรณีอันเป็นคุณมินทุนก็อย่าตั้งสองกอ็คุณมินทุนซ้าก่ตั้งตับซึกพีดีเอฟอันเป็นคุณโอกาสซ้ำพื้นเผาถอนตัวออกในลูกจุ้มเอ็นซีเอ อันเป็นคุณตุรีนซําเปีนยนผ่ยิบซึกข่าวตึกกันในไลเ่เซอเลือเซอทอนปืนข่าวทอนตัวออกในลูกซุ่มเอ็นเสอกดย่างลองลองลายมือเอ็นเสอหนัจ้าในเดี๋ยวขึ้นสืบตึกซึกมันให้ถึงที่สุดกันในขึ้นปืนเผาแทงว่าให้ตับซึกพีเอ็นโออันย่นอันเป็นปีรุจิตอันอ่อนโหน้ำนาเลยขอ,องคำสีนั้นให้หมอบอับตับซึกพีเอ็นโอในมาอยู่ห่วงหอมจอม p n l อ็น l a ให้เปลี่ยนจุ่มเหลกวกล้วยอย่าเปสิบเฮ็ปิีุจิตอยู่ภายใต้กามอมันเสเลเจ้าคือปาโอไลค้าล่างเผ่าพันเจอขึ้นกันขึ้นเลยปันข้าวยามปันตีตังให้ p n NO เเขามาแค่หลักหนักกองกลางอย่าไปส0บเฮ็ดซึกเสษเปลี่ยนเครื่องมืออย่าไปสืบเฮ็ดซึกเศเปลี่ยนควันเต้าซึกมันกว่าทเท่งพราะขามาแจกด้วยแห่งซึกสองจุ่มใน,น NO ใน PNO นในยินว่าตีมีอยู่หมอกสามเง PNLA PNLO ซ้ PM LA, PM are, response, azione, ําเตมีอยู่หมอกสีเฮงในอันนั้นก็เป็นภายคาดลําเอ็นแฮงตับซึก PNO PNLA และັังตับซึก PNO ค่ะภายตับซึก p ะ o ตับซึกป o PNO PNLA นั่ก็เป็นจุ่มอันลงลายมือ NCA ไล่กึดตึกกันมาตั้งแต่ปี2015อันนั้นไลงลายมือ NCA คั่นเนาะก้ກยกะมือไปลงลายมือ NCA ก็ใ่ะกห้ อาซีดเอนเอ็นเอลเและ p ีเในก็มีปัญหากันดังอาซีดี N o, อเอดแเอดเอก็กอเอเไว้หอัอเอเอเมือเอเอเอกอเาเอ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 ัอเอเอเออเออเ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 อกออลดนอเอยถอยอเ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 อัอเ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 มเอเอเอเายอเอเอเอิอเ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 อาอเ,เอ,อ่อเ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 อ่อเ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 เอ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 เยเอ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 อเนเอเเอเอเอิอเอเออเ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 เอเอเเออเอเอเอนอันเออเเยเอเอ มาหฮมหอมซอมการว่าหฮมหอมนั่นน่ะสึ่ว่าให้แค่ลักหนักหนังเก่าใกล้กาให้หฮมหอมกันเสียเหตุการณ์ออกมาผ่าใต้ผ่าตีนผ่ามือซึ่งมันเสียเหตุการณ์เตี้ยนตังตัดซึ่คือในวันเมืองเนี่ยอันนั้นก็ p n l a p n o เขาตุกย้อนกว่าสั่งว่า p n o สมมย่อมเสียเด็กโกมก้อมน้อมต่อซึ่งมันเสียสืบเข้าปางทึกกระแทงเลยมันเตะถึงสันตีว่าปลาโอสองปลาสองผ่ายได้ไรค้ากันอันนั้นก็ p n l a เขาอ่ำไข้มันเปลี่ยนเฉยเฉยสองไรเฮ็ดลิกตุกย้อนถึงดี ตับซึก PNO ออนโฮน้ำนาเลยอ๋อของคำถีค่ครับเนาะใกล้กับของคำถีได้มันจะก็ออ่ำไรเขา้าปางตึกเยาะเนาะมันจะก็ออะไรอยู่กัดใกล้เย็นเย็นตีเฮือนมันจะเสจจีสั่งการมีลูกน้องปองไปใกล้กับมนาาานนนนันจะก็ตึกมีอาณาอสสาวัยครับเนาะย้อนเบอร์เจ้านั้นใช่แล้วปังตึกอันไหนก็สั่งเตลูกล้ามก่อลายทีลายตังย้อนเปิืมันมีหลายหมู่หลายจุ่มมาเกี่ยวข้องจิมจั่มพีเอ็นเอพีเอ็นเอพีเอ็นเอโอในก็เลยว่าเป้าหมายยังอันของเขาเขาก็ใครหุบซิม ฝันซิมเบียงย้อนเบอร์มันมีผีที่ยาบอยู่ไว้ด้านในป้อกเข่าหุบซิมลาดีๆวันตร้างหน้ากูมันมีหลองปัญหาย้อนเบอร์จะนั่นแหละเขาก็เอาตึกตั้งเอาไลาดีเสียเลยเดี๋ยวอันหุบเดี๋ยวอันเปลี่ยนปังตึกซิมเบียงกว่าเนี่ยอันนั้นก็เปลี่ยนอันดีได้ไม่ใ่ตอนดักคนเมืองเตะเตะเข้าคำมาด้วยมันก็เดี๋ยวต่อสู้ให้ถึงที่สุดย้อนเบอร์ที่ในมันจำไว้อัมป้อไก่กันดังเวียงตอนตีเตๆเพราะว่าพีเอ็นเอเขาพีเอ็นเออพีเอ็นเอโอเขาคมอ่าพีเอ็นเอโอพีเอ็นเอเขา ข้องเอาเพียนโอ,อมาคมเสเลจเปลี่ยนในที่งใหญ่ในเขายึดไร่สีเสียงยึดไร่หูปงล่วงมาถึงเมืองปอนอำนัาจก่อเตียล่ากว่าถึงดังตองกี้เจเนกอเปลี่ยนไรอันนัยย้อนเพื่อเจนอะไรศึกมันก็เตียใหม่ใส่ไว้ที่ย้อนเปอ่อเพราะว่ามันยึดไร่สีเสียงหูปงล่วงมาถึงเมืองปวนอำนัาจก่อเตี๋ยขึ้นป่าถึงตองกี้เจนกกเ,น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 ,เ,น,เน,กนกอมันก็เตรียมพ่อห่างไกลย้อนเพื่อเจนหนังในเสแลศึกมันก็หนังหือเตีม๋มรวมไรเวียงจวนตีหนังหือเวียงจวนตีเตรี๋ยไรขนปังตกลงกันในจุมยุทกลางกลางเ่ร ศึกม่านก็ติดใสเครื่องบินดังน้ําดังหลายเสเลยเข้าตึกเขา้ายื้อดับศึกพ NO, NO ีเอ็นโอพีเอ็นเอวีเค้าเพราะว่าพี NO เอ็นเอพีเอ็นโอเค้าคมมืออ่าพีเอ็นเอพีเอ็นโอเค้าคมมือกันหลายดังพีเอ็นโอก็เลยจึงปองว่าเฮียงปะโอก็อ่ําเตียมกว่า4ฮะเฮง,งอันนี้ก็ต้องจะเป็นอย่างอันแก่นแข็งมากย้อนว่าลงในเมืองตาลในปะโอเนี่ยมันหัดตึกม่นานเนี่ยเหมือนสังเลยเลียนเดินมานําตึกเผาอยู่ไว้ในเมืองใดเสี่ยวก็ห่างไกลเมืองขีข้กันในมันเป็นเสียงต่างตึกต่างเงาหลายลี ยอดเบอร์มันมีตับซึก,กว่าอยู่อลองการกล้าการขายหมากมือจินยามการเงินการต้องอังนนัยกอเลยมาดังนั้นอันนัยก็เฮไทยเพียนโอเขาพิจารณาเองเขาฮัดลุกขึ้นตึกโตต่อสู้ต่อซึกมันเสียมกา้าฮัตทุกย้อนกว่าให้เพียนโอเขามาโฮมพ้อมเสเพราะว่ามาโฮมพ้อมติดตังใจเฮี้ยงการซึกเสเก,กขายกว่าในะอันนัยสังเปลี่ยนตั้งปะโอตั้งสองผ่ายขากันเลือดเลือ,เลอ,อดเนื้อตุกหยดเนื้อนังเพียงดินวันเมืองเสร็จติดังเปลี่ยนพื้นให้ลงปะโอ อันนั้นก็พี่น้องพ่อโอภัยพี่อันเอาเอพี่น้องเขาก็ตกย้อนไว้ติเตียวว่าคันเนาะก็กล้าูว่าติแลมได้เฮาก็ได้ตวยว่าุกอยู่ไผกมันจุมสว่ามันเตมมันคือมันกูอกแล้วกนยเฮาคาขึ้นมาตวยแทงว่ามาในใครเอาองตั้งให้เมืองเขันดีนมันเนียดมาใสปิุจิตอําาเป็นปิุจิตตับชุมเจ็ดอําาเป็นปิุจิตปางงาหมือกันตั้งกมันเลยเพียวปดแกงซนเตอร์ เมื่อวาเลยยินว่าคุบกะเลยหมอกเขียงปายอันนั้นก็เดี๋ยวอาปันเมืองเขตเป็นต่างกันย้อนมาจังนั้นแหละเพราะว่าสึกมันอเภอที่ในนึกมันก็ฮู้ว่ามันสิเป็นข้ออ้างที่เป็นรองตั้ง3ุมพี่น้องเาเาเดี๋ยวรองตั้งเสมากกว่าล่างเียวปต่างๆกําลืนมาึกมันีนาลูึกมันสิเลอเกึกมันถูกเมืองเขตจีนี่มานี่อันนั้นก็เป็นรองเป็นตั้งระหว่างสิเลึกมันเนียเียวก่ล่างเปียาตั้งนครับเนาะ อยางหลางหนึ่งศึกมนันได้มีขอ้อตกลงกันตั้งเมืองเขตหรือตั้งเมืองไทยสามเมืองขอบบาร์ั้งเมืองลาวสี่เมืองเสร็จเดี๋ยวอันจอยเมืองเขตกว่าล่างแปดแกี่งเขาเซ็นเตอร์อําว่าอยู่ในพื้นแผ่นดินแล้วอาําว่าอยู่ในพื้นที่เจ้าคือเผอเขาก็เลยพื้นเผาไว้จังไหนสเสร็จแลยกำเรีนม,มาศึกมันก็เนี่ยเอาหน้าเอาตาก่อนที่สามจุ่มปีน้องเดี๋ยวมาย้อนเบอร์สามจุ่มปีน้องก็กึ้ตึกกันตั้งเมืองใต้พอทองกงว่าสู่เขาย้อนเบอร์สามจุ่มปีน้องกึศปางตึกตั้งเมืองใต้พพออออออท้้งงงงกกวว่่่าาาาาาสสููเเเเเขลลจุมมีีนตย แกงขอซินเตอร์อํานาจเอาต้งผิดปู่วันซึกมันในเมืองใต้ปอสาลก็ติจังสุกสากมาหรือเก่าอันนั้นก็ซึกมันฮูหันลงนาไว้ทานทางซิลได้เอาเงาลายีิเลกวนปังแบุบซิมแบบเคแกงขอซินเตอรอานก็เับสิงตีเวียงน้ําสางโคมปารังกลีอันนั้นก็มีข่าวออกมาไว้คเนาะกําไรก็เที่ยงเพราะว่าเอาไติกลีเอาไตินํางังรามาถึงไค่ ย้อนไปไล่ค้าในก่อนมีไว้แกงคอสินเตอร์ในนาทีตับซึกเซียห์ฮารเปียกอันนั้นก็อำเภออำนานตีล่ามถึงมาตีฮุบซิมอะไรอยู่ในคั้นเนาะอ่าเมื่อเร็วในห,หลายเมืองโคมมือกันเนาะอำว่าได้เป็นเมืองขีดเมืองขีดก็ได้มันเป็นเมืองอันเป็นเงาเป็นกันกวนก็เป็นกวนคือขีดถูกตั้งอเมริกันเขาเกี่ยวปานเขาละหลายเมืองจีนในเม,ม,มืองขีดสิริป้อมมีย้อนไปเมืองขีดในกว่าเฮ็ดกวนหลอกกวนเดียนบนลงบองจึงเมืองขีดปัญหางแกงคอสินเตอร์จีนในอายในขอก่าหาดฮาริกันเามาาแงล ขีก <ion up PS 2> <playing Techn> ็น <sa ug tus im ats> ังหือท mm ี hmm. ่ปากเป็นไรข้อกล่าวหาข้อเสนี้ลองสิซ้อมสดิวบนันก็ก็วางนมาันเนาะยันบ่งนั้นลึกมันก็เอางลีตางดเวนังือตเสียงตหลีอ่ากําเฮาขาขึ้นมาดยงเมืองยางเพกซอคิดตูอันห่มลมปันแกงเข้าซนเตอร์ขีรับสิงนั้นก็วันมืในอสิตูก็ตทนตัวออก้กับมือึกมันย้อนเบึกมันกมกันทั้งไทยผมกันทั้งลาวผมกันหลายๆเมืองเสิวก้องแกงเข้าเซ็นเตอร์บ่เป็นนั้นสินาตา อาเปียตั้งพิษติดจังก yep, ับโป้ใส่ตีเจ้าคิดตู่ย้อนบรเษัทนั่นเจ้าคิดตู่ก็หู้ไว้ทาลงนานตั้งแต่ระรับคอกล่าวหาในเสียอมถอนตัวออกอันอยู่ภายใต้เคียนอยู่อันอยู่ภายใต้ซึกมันก้อยกาตีอยู่ห้างกล้วยเตรียมเกี่ยวข้องดอกจุ่มไหลวันในทะเลเตรียนถอนตัวอันนี้ก็เจ้าคิดตู่ก็รับไว้เจนนั้นก้อยการับไว้เจนนั้นสิตาซึกมันก็ตึกปล่อยตัวเตี้ยนเหมือนเส้งหนังภูมิจันในซึกมันมาอุอมาโอมาโวยส่วนตุ่มไหลปลอกไหลกำก้อยกาเจ้าคิดตู่ก็ยืนยันวววว่่่่าาาาตออันยยูกกเเลีว่า ีกว่าคมเขียนอยู่ก็เงาลายมันไปใครปันทีดียอนเบอร์เนนั่นแหละสงเจวามันเตจีลอกลายบีบเงันเขาเแห้งมาสิ้งมาก็อยู่ในคมันประเดนสิงจคิดถูสั่งเอาเครื่องกองกลางล้างหนักตีมีอยู่ในกำมือคมกาตังเขียนอยู่เลยพีดียอเขาทีในเสลสั้งเปลี่ยนฟังตึกต่อสิมาอันในก็มันก็เลยมามากลมมากก็มาออนมาน้อมต่อเจ้าคิดถูตั้งน้ำตั้งลาลายปกลายกั้ในอันในก็ขาก็เลยยินข่าวอ่าเอราวัตีเขาออกไว้ซึ่งงในคาะย้อนเบอรัเจนนั้นเสเล่วันเมื่อในก็เข้าข่าวลองา้คเต ตัวซ้ําหลายกินน้ําก้อมหลายสวดอย่าเปให้หลาเอาหลุมมันมาแผนคอนั้นก็อยู่ดีตับสุบตับตับสึกเฮาขาปุจิได้วางแผนการจงหืออ่านั้นก็เตมรวมัน้เนเตอร์สลเอาเากันนี่นั้นก็เตถูกซึกมันใสลให้ปกตกจุมนึงจุมนึงนี่อันนั้นก็ย่ย่าาเขาเจ้าก็ตัวเงาลายอันนวางแผนกึกกว่าอยู่นอันนั้นก็เาขาเอาเงาลายอันนเียเยาัดาัดสาเ